ถามว่าวันนี้ถ้าเกิดเราใช้หนี้ไม่ได้เราก็คงจะต้องเปลี่ยนชีวิตมั้งต้องกลายเป็นคนเล่ร่อนมาเก็บขวดขายอะไรอย่างเงี้ยเกษตรกรอ่ะยิ่งอาชีพทำนาเนี่ยเขาทำนามาทั้งชีวิตแล้วจะให้เขาไปทำอะไรถ้าภาครัฐไม่มาเหลียวแลเกษตรกรที่นอนอยู่เนี่ยรับรองว่ามันเป็นเกษตรกรรุ่นสุดท้าย เกษตรกรที่มานอนอยู่เนี่ยมันเป็นสาเหตุแห่งการเป็นหนี้ที่เขาต้องมาทนนอนลำบากอยู่ณขณะนี้เพราะเขาต้องการให้ภาครัฐเนี่ยช่วยเยียวยาเขาเรื่องหนี้สินให้มันเบาบางเป้าหมายของเกษตรกรที่มานอนเนี่ยคือต้องการรักษาที่ดินไว้ให้กับลูกหลานต่อไปถ้าเขาไม่ออกมาต่อสู้อย่างนี้รับรองว่าที่ดินทรัพย์สินบ้านช่องอ่ะไม่เหลือแน่เพราะว่าเกษตรกรที่มานอนเนี่ยมันเป็นหนี้เสียเป็นหนี้ที่เรื้อรังมานานมากบางคนก็รับมรดกหนี้มาจากพ่อแม่ซึ่งพ่อแม่เป็นหนี้มาหลายสิบปีแล้วก็เสียชีวิตไปลูกหลานก็ต้องมารับแทนเรามาตั้งแต่24 มกราเรื่องยังไม่ไปถึงไหนเลยเราก็เลยมาผลักดันได้ไปทีละเรื่องละเรื่องจาก2อาทิตย์เนี่ยเป็น2เดือนน่ะถึงได้มีคำตอบล่าสุดว่าจะเอาเข้าครม.ให้22 มีนานั่นหมายความว่าถ้าเราไม่ออกมาเนี่ยมันก็ยังไม่มีสัญญาณเลยว่าจะเอาเข้าครม.แบบนี้ดีกว่าทำให้ชาวบ้านทุกคนเขาคิดอย่างนั้นเกษตรกรเนี่ยทำการเกษตรนะอุปสรรคเยอะมากตั้งแต่ภัยแล้งน้ำท่วมแมลงลงตลอดมาก็คือราคาผลผลิตตกต่ำราคาผลผลิตเนี่ยเราขายไม่คุ้มทุนปัจจุบันนี้ไร่ละ 7,000 นาข้าวเราขาย 6,000 มันไม่สามารถที่จะกำหนดราคาสินค้าที่ตัวเองผลิตได้คือเขาให้เราเท่าไหร่มันก็ต้องเท่านั้นปุ๋ยยาต้นทุนการผลิตของเราเนี่ยรัฐก็ไม่ควบคุมเหมือนกันยิ่งปัจจุบันนี้น้ำมันแพงมากเนี่ยซึ่งเกษตรกรเนี่ยใช้น้ำมันเยอะมากนะนี่ก็คือปัจจัยหนึ่งที่เป็นทำให้ต้นทุนเราสูงมันไม่มีช่องว่างให้เราขายผลผลิตแล้วได้ทุนคืนมันมีแต่ขาดทุนขาดทุนเกษตรกรมันก็เลยต้องเป็นหนี้อย่างเงี้ยเรากู้เงินจากธกส.มาทำเกษตรเนี่ยดอกเบี้ยแพงมากสตาร์ทก็ 7-8 อะถ้าผิดนัดครั้งหนึ่ง10ถ้าผิดนัดอีกรอบ12จนพวกนี้ที่นอนอยู่เนี่ยน่าจะเป็น15ร้อยละ15ต่อปีอย่างเงี้ยเกษตรกรมันไม่สามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้หรอกจริงๆเนี่ยเรื่องเรียกร้องของเราอะมันเกี่ยวกับกองทุนฟื้นฟูจะ2เรื่องถ้าเกี่ยวกับรัฐบาลเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวที่ขอให้เอาโครงการแก้ไขปัญหาหนี้ของเกษตรกรนะใน4แบงก์รัฐเนี่ยโดยกองทุนฟื้นฟูเนี่ยเข้าครม.เห็นชอบเท่านั้นเองส่วนอีก2เรื่องที่เราออกมาเนี่ยมันมีเกษตรกรส่วนหนึ่งที่กองทุนฟื้นฟูเนี่ยชำระหนี้แทนให้แล้วเมื่อปี 57-58 อ่ะมันเหมือนกองทุนก็ใหม่เราก็ใหม่ก็เกิดการทำสัญญาผิดพลาดไม่เป็นไปตามระเบียบไม่เป็นไปตามกฎหมายของกองทุนในสัญญานั้นน่ะไปคิดดอกเบี้ยและค่าปรับก็เลยขอให้กองทุนฟื้นฟูเนี่ยออกระเบียบขึ้นมาใหม่ก็ขอให้มาทำสัญญาใหม่ให้กับเกษตรกรซึ่งไม่มีดอกเบี้ยและค่าปรับแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือในพรบกองทุนเนี่ยมันมีอยู่ว่าถ้าเกษตรกรตายพิการทุพพลภาพชราภาพหรือไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตเพื่อชำระหนี้ได้เนี่ยก็ขอให้ปลดลดเลิกหนี้ของเกษตรกรอันนี้เราก็พยายามที่จะให้กองทุนฟูเนี่ยมากำหนดให้มันเป็นไปตามพรบให้มันเป็นไปตามกฎหมายกองทุน ที่เราออกจากบ้านนะเรามี3ข้อเรียกร้องเนี่ยถามว่าวันนี้ถ้าเกิดเราใช้หนี้ไม่ได้เราก็คงจะต้องเปลี่ยนชีวิตมั้งต้องกลายเป็นคนเล่ร่อนมาเก็บขวดขายอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันไม่มีที่ไปไม่มีที่ยืนในสังคมนี้รับรองไม่มีที่ยืนเกษตรกรอะยิ่งอาชีพทำนาเนี่ยเขาทำนามาทั้งชีวิตแล้วจะให้เขาไปทำอะไรถ้าภาครัฐไม่มาเหลียวแลเกษตรกรที่นอนอยู่เนี่ยรับรองว่ามันเป็นเกษตรกรรุ่นสุดท้าย แล้วถามว่าในวันนั้นเนี่ย เมืองไทยจะเอาอะไรกินกันเราก็อยากจะบอกนะทางรัฐบาลว่าตอนนี้เสถียรภาพทางรัฐบาลเราเห็นแล้วว่ามันก็ไม่ค่อยมีเสถียรภาพสักเท่าไหร่นะจริงๆอ่ะมันน่าจะเอาผลงานชุดนี้ทิ้งไว้เป็นชิ้นโบแดงให้กับเกษตรกรสักชิ้นคือการแก้ไขปัญหาหนี้ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนะไม่ว่าจะเป็นสมาชิกกองทุนและก็สมาชิกเครือข่ายหนี้สินชาวนาประเทศไทยที่เรารวมตัวกัน36จังหวัดเนี้ยแล้วก็ที่อยู่ที่บ้านนะว่าสถานการณ์ตอนนี้เราจะอยู่อย่างตัวใครตัวมันไม่ได้เรามาต้องมารวมตัวกันให้เป็นกลุ่มเป็นองค์กรมีอะไรเราก็จะได้มาปรึกษาหารือกันแก้ไขปัญหาให้เกษตรกรเนี่ยมันมีความอยู่ดีกินดีในวันข้างหน้า